ทุกคนคะหนิงอยากรู้มาก ๆ เลยค่ะว่าตอนนี้ทุกคนนะคะ เล่นโทรศัพท์มือถือวันละกี่ชั่วโมงกันคะ พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ แล้วรู้ไหมคะว่าทุกวันนี้เนี่ยปัญหาสุขภาพตาและการมองเห็นของคนไทยนะคะ เพิ่มขึ้นจากข้อมูลล่าสุดเมื่อปีที่แล้ว 2566 นะคะ พบว่าคนไทยใช้โทรศัพท์มือถือเฉลี่ย 9 ชั่วโมง 6 นาทีต่อวัน มากเป็นอันดับที่ 7 ของโลก โดยเฉพาะวัยรุ่นและวัยทำงาน เป็นกลุ่มที่ใช้มือถือเนี่ยนานที่สุดทั้งติดต่อสื่อสารเล่นโซเชียลดูหนังฟังเพลงแล้วก็เล่นเกม หรือแม้แต่การทำงานต่างๆ ล้วนแล้วส่งผลต่อสุขภาพของดวงตาโดยตรงเลยค่ะทำให้กล้ามเนื้อตาของเรานะคะทำงานหนักตาเราจะเริ่มเกิดอาการเมื่อยล้าและเหมือนง่วงนอนอยากนอนตลอดเวลา และทำให้สายตาของเราผิดปกติ ทั้งสายตาสั้นสายตายาวต้อกระจกต้อหินตามมาเยอะแยะมากมายนะคะ ฉะนั้นเราควรที่จะปรับพฤติกรรมการใช้สายตาและมีตัวช่วยอย่างตัวนี้เลยค่ะ Auswelllife Bilberry Plus การทาน Bilberry Plus นะคะวันละ 1 เม็ดจะทำให้ช่วยลดอาการตาล้าตาแห้งตาผ้ามัวให้ดียิ่งขึ้น และทำให้ดวงตาของเราเนี่ยแข็งแรงมองได้ชัดขึ้น โฟกัสได้มากขึ้นช่วยชะลอนะคะโรคทางสายตาทั้งจอประสาทตาเสื่อม และต้อต่างๆ ใครที่อยากได้รับโปรโมชั่นวันนี้เลยค่ะ ซื้อ 2 แถม 1 นะคะ ในราคาเพียงแค่ 1,390 บาทนะคะ แววตาสดใสมองเห็นได้ชัด AWL Bilberry Plus ของ Auswelllife ค่ะ กดลิงก์นี้ได้เลยค่ะ